ดวงอาทิตย์ทำให้ทุกสิ่งกระจ่างชัด แต่เรายังต้องทำความเข้าใจในส่วนที่มืด ซึ่งยังคงดำรงอยู่ ฝันเห็นกรรไกร ทำนายฝันได้ดังนี้ ในส่วนของทางด้านการงาน ไม่ว่าจะเกิดปัญหาสิ่งใดในสายงาน จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ หรือบุคคลที่อาวุโสกว่า เข้ามาคอยให้ความช่วยเหลือเกื้อกูล ให้คำปรึกษาเป็นอย่างดีในช่วงนี้ ดังนั้นหากมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นก็ตาม ก็จะมีแนวโน้มว่าจะเบาบางลงหรือแก้ไขได้ง่ายขึ้น หากผู้ใดฝันว่าใช้กรรไกรตัดสิ่งของ ทำนายฝันได้ว่า เรื่องราวในชีวิตเก่าๆบางเรื่อง จะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยหน่ายอีกครั้ง ควรปล่อยวางให้มากขึ้น ในส่วนของทางด้านการงาน งานที่มีเข้ามาหรือกำลังปฏิบัติอยู่นั้น จะเริ่มมีงานเข้ามาค่อนข้างน้อย หรือหดหายไปเลย และจะส่งผลต่อรายได้ของคุณอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ตัวเลขที่ได้จากความฝัน ฝันเห็นกรรไกร ตัวเลขที่ได้คือ 9 1 2 หรือ 7 อย่าลืมนะครับ พิจารณาองค์ประกอบในความฝันให้ถี่ถ้วนอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่จะนำมาจับคู่กับตัวเลขที่กำหนดให้ หากฝันลักษณะนี้ เลขในกลุ่มนี้จะต้องมีมาอย่างแน่นอน ขอให้ทุกท่านฝันดีมีโชค ปลดหนี้สร้างตัว สวัสดีครับ